สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พา FC มาเอาขันห้าขันแปดมาไหว้หลวงปู่นะครับ เพราะว่าแอดจะมีโครงการทำกฐิน 9 วัดนะครับ ก็เลยมาขออนุญาตหลวงปู่เพื่อจะพา FC แฟนๆ ช่องขุมทรัพย์พญานาคทำกฐิน 9 วัดด้วยกันนะครับ ก็เลยมาขอขมาหลวงปู่ก่อนนะครับ เพราะว่ากฐินนี้เป็นกฐินถวายเพื่อหลวงปู่ด้วยนะครับ จะทำกฐิน 9 วัดนะครับ เดี๋ยวเรามาถวายขันห้าขันแปดกับพี่ทัศน์ แล้วก็เดี๋ยวกล้องหน้าดีกว่าครับ คุณผู้ชมนะครับ มาถึงแล้วกระท่อมละสังขารหลวงปู่สรวงนะครับ มาก็จะเปิดมาเจอเลยนะครับ 24 2 บวก 4 ก็เป็น 44 นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนไปด้วยกันนะครับ ไปจุดธูปเปิดเลขนะ มาถึงแล้ว ครับ สวัสดีครับพี่ทัศน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
วันนี้จะมายกขันห้าขันแปดหลวงปู่ อธิษฐานจิตให้ช่อง
สาธุ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม โพธิสัตโต มหาคุโณ มิสิโก มหาลาโภ อะหัง ปูเชมิ สิทธิลาโภ เน รัตนัง พุทธัง สิทธิธัมมัง สิทธิสังฆัง สิทธิอริยะองค์สงฆ์สัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทธายะ วิสวาสุทธิมหาวดาน สัจจัง ปสิทธิเม สาธุ สาธุ เอาเออ คุณเจ้าสม เลือกขันห้าขันแปด สมบัติสมาครูบาอาจารย์ สมบัติสมาคุณแม่คุณเอา คุณเปรียบคุณเจ้าเป็นใด ตั้งเจ้าที่เจ้าทาง เลือกเราต้องดูแลสถานที่นั้นนี่ คุณเจ้าเลือกขันห้าขันแปด สมขอขมาได้บ้านใหญ่ขอใหญ่เท่า อ้อยเราเอาเบิกเพลา เบิกช่อง ขุมทรัพย์พญานาค เบิกช่อง ND Channel อ้อย FC បានមើលច្រើនច្រើន អុយ FC បានชอบ អុយ FC បានแชร์ បានกดถูกใจ ឲ្យត្រូវចិត្តគេមើល ឲ្យត្រូវចិត្តគេឈម ឲ្យត្រូវចិត្តគេអានេះ កុំឲ្យគេស្អប់ កុំឲ្យគេទូ ឲ្យគេទីប្រសើរ ឲ្យគេទីមើល ឲ្យគេទីបានបើកផ្លូវ ឲ្យទៅបានឆ្ងាយឆ្ងាយ គឺឲ្យឡើងកម្ពស់កម្ពស់ មិនថាទីធ្វើអីក៏ឲ្យប្រសពសម្រេច មិនថាទីធ្វើអីក៏ឲ្យបាន មិនឲ្យធ្លាក់ទេ ដល់ផ្លូវទៅត្រាដែលถ่ายทำត្រាក៏ឲ្យแคล้วคลาดปลอดภัย ឲ្យល្អ ปกปักรักษาดูแล ตั้งช่องទាំងអស់ដែលបានមកถ่ายทำ มาทอดลาสักการะหลวงปู่สรวงบ้านหลวงก็ឲ្យល្អติดตาม
ขอพรหลวงปู่ ขอช่องขุมทรัพย์ชนะทำกฐิน 9 วัดให้ผลสำเร็จ
ขุมทรัพย์พญานาคគេនឹងធ្វើកឋិន 9 วัด ក៏ឲ្យល្អបើកផ្លូវឲ្យភ្លឺ ឲ្យបើកផ្លូវគេប្រសពผลสำเร็จនឹងកឋិន 9 วัดនេះដែលបានគេតាំងចិត្តនឹងធ្វើកឋិននេះក៏ឲ្យល្អជួយ ขุมทรัพย์พญานาคឲ្យបានលុយច្រើនច្រើន ឲ្យបានប្រាក់បានអាត់បានស្តាងបានធ្វើ ថែមនឹងវត្ត 9 វត្តល្អเด้อ ឲ្យប្រសពผลสำเร็จនឹងក្នុងខែ
บนกฐิน
กระดับ
บนกระเทียม
แค่กระ เดือน 11 เนาะ
เดือน 11สาธุเรา
สาธุ
ใหญ่เต่ากันเยอะเลย
สาธุสาธุ
สงสัยถูกใคร เลขกฐิน9วัดนะครับเลขที่พิทักษ์จะเปิดนะครับถ้าใครถูกก็รวมบุญกฐินนะกฐิน9วัดนะครับใน FC เลย เปิด
2 2 6 6 3
63เหมือนเดิม
สาธุเอาคนเจ้าสมโชคสมเรียบนังเธอกฐินกาวัดนี่ก็นังสมนังฟ้าเอ็มรอยเลขนี่ โอ้ยเจงโฉนดทมเด้อเราไอ้เรารางวัลที่1ไอ้เรารางวัลที่2ไอ้เรา6 ล้าน12 ล้าน30 ล้าน40 ล้าน50 ล้านแล้วแต่บอลวาสนานี่ก็เคยอย่างนี้เด้อเรา มวยปีใบ
เลขกฐินนะครับเลขกฐิน9วัดอ่ะ อันนี้ แบบใจเย็นๆนะครับนี่เปิดค่อยๆเปิดทีละนิดละนิดนะครับ เดี๋ยว FC ตื่นเต้นเลขสวย
เราข้ามีบุญวาสนา
อันนี้เลขอะไรเอ่ยตาดีอ่ะค่อยเขียนมีปากกาไหมพี่ทัศน์
เราต้องดูก่อน ไม่ได้เอามาเลยพี่
301
301
301ค่ะ
นี่มีที่สุด
301
FC ดูแล้วก็301นะครับครั้ง301ด้านข้างเนาะ
ด้านข้าง
ด้านข้างค่ะ 301
อะไรตรงกลางตรงกลางเลขอะไร
301 FC ไม่ชัดโอ้ยกลองเนาะ301เตะไหน ชัดอะ301ชัดเลย FC
นี่เอาตัวเลขกฐิน9วัดเนาะเดี๋ยวผมจะจับปิงปองเสริมไปชุดหนึ่ง
เสริมไปชุดหนึ่งก็ได้301นะครับ
ครับ
301 นะคะ
เลขกฐิน9วัดนะครับ ถวายหลวงปู่สวงนะกฐิน9วัดนะ
สาธุเรา คนเจ้าจับตัวเลขนี่เลขโฉนดทมเลขต่างประเทศเลขไอ้ก็ไอ้เจงมตนะอติเรา
จับปิงปอง นะคะ
នឹងចាប់ពីងប៉ងជួយកឋិនក៏បរមី លោកបងឆុងគុំស័ព្ទพญานาคกินหนึ่งบานเตอกันทินกาวัดก็ มาสมลูเอาไว้หนึ่งสมราตัวสมลูเอาไว้คนสักคนหาเอาไว้บัน ลุยบัน คือบอลเจนเจริญเด้อเราเอาสาธุ
สาธุ
สาธุสาธุนะครับ
สาธุสาธุค่ะ
มาแล้วครับ
1
1
0
0
โอ้ตัวเดียวกัน
7
7
107
701
701ก็ได้อ่ะ
ครับ
701
โอ้ต้องนับอย่างนี้เนาะ107 701
7 วันนี้มันเมื่อกี้นี่เลขอะไรนะ
301
30101โอ้มันเดิมด้วยกันตัวเนี่ย
301
อันนี้ผมไม่ได้ไปกวนเด้อจับเอาแบบไม่
นี่จับมา3เลยนะคะ
ครับ
เอาพี่ทัศน์เอา เอ็มไปถวายหลวงปู่ฝั่งนู้นก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมดูเลขนิดนึง เรียงหน่อยสิ เรียงหมด
อย่างนี้นะคะ
3
701
701 จำ43
701
701นะ FC นะครับ7แคปหน้าจอด้วยนะครับ
แคปหน้าจอไว้ด้วยนะคะ
เลขฝากเรื่องลืมอะไรนะเมื่อกี้นี้
301
301
301เลขตัวเดียวกันนะ
ตัวเดียวกันครับตัวเดียวกัน
01นะคะ
แล้ว7กับ1ตัวเดียวกันด้วยโอ้
ใช่ครับ
ตัวเดียวกันหมดเลยตัวเดียวกันนั่นเนี่ย
อันนี้ถ้าเราเอา7กับ1ตัวเดียวกันก็คือ101
101ใช่ไหม
ครับ
ฝาเครื่องดื่ม307นะคะ พิทัศน์จับปิงปอง701นะคะท่านผู้ชมแคปไว้นะคะ
อะไรนะฝาเครื่องดื่มอะไรนะเมื่อกี้
ฝาเครื่องดื่ม M100
307
301
ไม่ใช่พูด307เมื่อกี้
301
บอก
7กับ1ตัวเดียวกันเนาะครับ
สงสัยจะให้ตัวนี้หรือเปล่า
ใช่
ครับเลขรหัส หลวงปู่เลขรหัส กฐิน9วัดนะครับ
อันนี้รหัสกฐินเก้าวัดขอหลวงปู่บอกหลวงปู่ว่าให้เปิด
ให้เปิด
โชคเปิดลาภให้กฐินเก้าวัดนี่ก็ขอให้ได้ตัวเลขผมก็อธิษฐานจิตว่า จะจับปิงปองให้แต่ทำไมมาเหมือนกันคือหลวงปู่ให้ ครับ
จะมีขันห้าขันแปดมาขอหลวงปู่ด้วยนะครับทำตามฉบับเลยนะครับเนี่ย
ครับตามกติกาของหลวงปู่ ขอหลวงปู่
ปกติ
ให้ใบเหลืองด้วยให้ใบแดง
ครับใบแดงไม่ได้บ่
ใบแดงตัดสิทธิ์
โอ้แม่นบ่เอาใบเหลืองบ่
ใบเหลืองสู้ต่อ
อ๋อ
เป็นการเตือน
เป็นการเตือน
มันเล่นบอลนั่นแหละ
ครับอ๋อโอเค หลวงปู่น่าจะให้แล้วงวดนี้นะหลวงปู่
ครับ
เพราะช่องขุมทรัพย์พญานาคนะเกิด
ส่วนมากผมจะจับมือซ้ายจะมีโชค ถ้าจับมือขวาผมจะจับเลขลาว จับมือขวา ครับ อันนี้จับมือซ้ายขอเลขโฉนดธม
เอารัฐขอรัฐบาลไทยเนาะ
ครับ โฉนด
อันนี้โฉนดไทยรัฐบาลใช่ไหม
เลขธม เลขโฉนดโฉนดไทย
โฉนดไทย
โฉนดไทยก็คือรัฐบาล
จ้ะ
เลขรัฐบาล ก็อยู่สามคนก็ไม่นึกว่าจับได้แบบนี้เนาะเพราะ
ค่ะ
เนาะ
เราก็ล้วงไหก็ไม่ได้ดูไม่ได้อะไรแค่ล้วง เหมือนเราจับฉลากทหารนั่นแหละ
ก็เลขมันทำไมมันตรงกับฟ้าเครื่องดื่ม
ครับ มาเข้าตัวเดียวกันคือ
ตัวเดียวกันเลย
ผมจับปุ๊บจะจับผมจะนับจากนี้มานี้ไม่ใช่จะนับจากนี้ไปนี้ก็เลยเอา1ลงก่อนเอา0ลงที่2เอา7ลงที่3ก็ตัวเดียวกันกับตัวนี้แต่ไม่ได้เขียนแล้วทำยังไงจะเห็น
จ้ะ
ตัวใหญ่ๆเนาะเดี๋ยว
ครับ
มีหากระดาษก่อน
กระดาษมีอยู่แต่หาปากกามา
มีไหมปากกาในกระเป๋า
เดี๋ยว พิทัศน์นะครับปากกาไม่มี อันนี้
ปากกาไม่มีนะคะ
หลวงปู่เคยเขียนเลขให้แต่แบบนี้นะในเอาทานเขียน
ครับ
โอ้เนี่ยครับ นี่นะครับเอาทานนะเขียนนะครับ
ไฟเอ็มยังไง
301ค่ะ
301นี่คือเลขแบบไม่ได้นัดหมายนะครับ
1 พฤศจิก
โอ้โห เลขแบบไม่ได้นัดหมายจับได้เหมือนกันเลย
อันนี้ผมเอาวิชาหลวงปู่มา
301 อ่ะ แคปหน้าจอ
เขียน
FC แคปหน้าจอเด้อแคปไม่ทันนะครับนี่301กับ701นะครับ แต่0110นี่ตัวเดียวกันเลย ท้ายเนี่ย
ตัวข้างบนจับลูกปิงปองตัวข้างล่างเปิดฝาเอ็มที่ขอกฐิน9วัด
ขอกฐิน9วัดนะคะ
ครับขอให้สำเร็จเด้อหลวงปู่
กฐินเก้าวัดขอให้สำเร็จเด้อ
กฐิน9วัด ขอให้สำเร็จนะคะหลวงปู่สวงนะคะท่านผู้ชม
ตัวนี้ถ้าเราตีอีกอย่างหนึ่งก็คือ 801
ที่กระท่อมละสังขารนะคะ
คือจะขอ ทางช่องจะเป็นตัวแทนหลวงปู่ในการถวายกฐินเก้าวัดนะครับ ก็เลยมาขอขมาหลวงปู่นะครับ ให้พิทัศน์เป็นตัวแทนในการ ขอหลวงปู่ให้นะครับ พอไปที่ไหนเราจะอธิษฐานจิตถึงหลวงปู่นะครับ แล้วก็สายบุญของ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามรับชมหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับ
โอ้ AC มาแทรกแล้วนะ AC มาแทรก
AC
AC มาแทรก นี่ครับอ๋อ
ในงวดวันที่1พฤศจิกายน
เป็น
นี้นะคะ
ชัดไหมกล้องเห็นไหม
ชัดค่ะ
ชัดมากเลย
นี่แหละวิชาหลวงปู่
ไหนเขียนอะไรเอาฐานมาเขียนเนาะเมื่อกี้นี้
ครับฐานตัวนี้ครับ
ฐานหลวงปู่แต่ก่อนเขียนแบบนี้เลยแต่ก่อน
โอ้ เขียนแบบนี้ครับที่เสาไม้พยุงเอาตัวนี้เลยเขียน ครับแล้วก็ที่พื้นกระดานก็ ของงวดผ่านมาผมไป ถวายไอ้อะไรครับ มันสองเขาเรียกอะไร
ข้าวต้ม
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มครับข้าวต้มมัดแล้วก็กล้วยแอปเปิลส้มเอาไปถวายหลวงปู่ที่
ข้าวต้มมัด
กระท่อมไม้พยุงพอดีผมจุดธูปแต่นี่ส่งให้คนเดียวผมไม่ได้ส่งให้ใครจุดธูปได้146แต่มันออกแล้วเนาะ
ครับ
ก็อยู่ในโทรศัพท์นี่แหละคือผมส่งให้เฉพาะที่พัน แต่ FC ผมลืมส่งให้คนเดียว ก่อนนี้ก็ต้องขออภัยด้วยที่ผมไม่ได้ส่งให้เฉพาะ49มันออก46กับ143แล้วก็59 ก็อันนี้ก็เอาใหม่เนาะงวดนี้
ครับ
ค่ะ
งวดก่อนมันก็ เฉียดเม็ดเดียวแต่ผมให้ผมมั่นใจแต่ผมไม่กล้าออกสื่อบอกว่ามั่นใจ 1,000% 100% คือในใจผมมั่นใจ 100% 143งวดที่ผ่านมา แต่ออก44 พอหลวงปู่ให้ทำจุดตรงนี้
ก็มัน
หนึ่งครั้งและเอารถไปจอดตรงหน้ากระท่อมพระนอนก็8943เหมือนเดิม ครับแต่ทะเบียนรถนั้น
ก็เลยมั่นใจเยอะเลย
พลาดไปคือ0204
ครับโอ้สาธุขอบคุณพิทัศน์เด้อนะครับ สาธุสาธุเด้อนี่หลวงปู่สวงกระท่อมราชสังขารบ้านตุนตำบลอาโพลอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ
สาธุสาธุค่ะ
เลขเปิด
อันนี้ย้ำอีกทีหนึ่ง
ย้ำเป็นแนว
ยัง
จับปิงปองโอ้มือผมจับปิงปองได้701ผมเป็นตัวแทนจับให้กฐิน9วัด701เปิดฝาเอ็มเปิดก่อนแต่ผมลงข้างล่าง301เพราะอยากรู้ว่าหลวงปู่เปิดฝาเอ็มที่เรามองไม่เห็น301แล้วก็
ทางในงวดที่ 1นะคะ
ผมจะจับ ให้ กฐิน9วัดว่าจะได้เลขตัวไหนพอดีหลวงปู่ให้เหมือนกัน
ครับ
เหมือนกัน
301กับ301โอ้ย701กับ301ข้างล่างข้างหลัง
เหมือนกันเลย
เดียวกัน ครับแต่ข้างหน้า เปลี่ยนแค่4แต้มก็คือผมนึกได้ว่า4แต้มนี้ก็คือ
ค่ะ
AC เขาตัดออก ถ้าไม่ตัดก็คือ701เหมือนกัน อันนี้ตามความรู้สึก
ครับพิทัศน์ปีนี้
เรามองตรงนี้จะเป็นเลข
4
เลข4เนาะ
4ก็คือ
7
ลบ
ลบกันบวกกันได้ 7
7 ลบ4เท่ากับ301ก็
ตัวเดียวกันเลย
อันนี้จะเป็นปริศนาของหลวงปู่ทั้งหมดถ้าเราเอา4มารวมปุ๊บเป็น701ตัวเดียวกัน
ค่ะ
ตัวเดียวกันเลยอ๋อ
อันนี้ความรู้สึกของผมเนอะที่ผม
ค่ะ
ไม่ใช่หลวงปู่ให้แล้วบ่
เคย กับที่ผมเคยตีปริศนาหลวงปู่ก็จะตีแบบนี้
ค่ะ
ครับ
คือปีนี้ตั้งใจว่าถ้ามีปัจจัย อยากจะได้บริวารที่เป็นบริวารกฐินเป็นคล้องนะพี่ทัศน์ เพราะว่าเคยมานั่งตรงนี้หลวงปู่ตีคล้องให้ได้ยิน3 ครั้งเลขออก 30ตัวนั้น
ครับ อ๋อปีนี้ทิศพันธ์จะทำกฐินเป็นของ9ของ
9คล้องนะครับ
9 วัด
9วัดเลยคือจะให้เขาแกะสลักชื่อให้จากร้านมาเลย
ครับ
ใครเป็น
ของเล็กของใหญ่ก็แล้วแต่
คือน่าจะอยู่
อยู่ตามปัจจัยพูดง่ายๆอยู่ตามปัจจัยที่ช่วยมาแต่ถ้าเป็นไปได้อยากได้เท่ากันหมด
ที่ เท่ากันหมดคือมันจะมีคล้อง
ครับสูงประมาณเมตรหรือเมตร50ก็ว่าไป
เป็นคล้องพญานาคเป็นรูปพญานาคเพราะว่าเราเป็นช่องขุมทรัพย์พญานาคจะให้พญานาค
ครับ ครับ
ท่านบันดาล คือคำว่าคล้องนี่ ถ้าใครมีจะมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็จะเป็นการ
ครับ
เปิดด้วยเปิดดวง
เปิดโชคลาภเปิดธุรกิจเสียงดังโด่งดังคือมีชื่อเสียงไปทั่วโลกก้องฟ้าเขาเรียก
ชัยชนะ ครับ
ของก็คือก้องเสียงก้องคืออย่างสมมุติว่าร้านค้ามีชื่อ ก็จะไปทั่วอาณาจักร
ครับไปดูแล้วมันมี 4,500 แต่ 4,500 นี่ให้แกะสลักชื่อให้ด้วยใครเป็นเจ้าภาพเขา
4,500ก็น่าจะสูงประมาณเมตรหนึ่ง
เม็ด80
เมตร80
80
เมตร80แต่ฟาร์มหนาประมาณ3 มิล
ครับแต่ว่า
ครับมันอยู่ที่ฟาร์มหนาถ้าหนา5
มันเป็น
เซน6 เซนก็ราคาก็จะขึ้น ตามนั้นตามที่ฟาร์มหนา ครับ
ถ้าเป็นไปได้แต่ใครเป็นเจ้าภาพคนเดียวก็ จะมีวัตถุมงคลหลวงปู่สวงให้อีกเหมือนเดิม
ครับ
จะได้เขียนชื่อแกะสลักให้แบบสวยเลยนะครับมาจากร้านเขาเลยนะครับ
ครับ อันนี้9วัดทิศพันธ์ก็อยู่ในใจแล้วใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องเปิดเผย
ครับอยู่แล้วมีแล้วครับ
ครับอยู่ในใจแล้ว
ว่าที่ไหนบ้าง
ครับ
แต่ว่าเบื้องต้นได้แล้วคล้องหนึ่ง
<laughs> ได้แล้วหนึ่งยังอยู่ 8
คือ ยังอยู่8เพราะว่าคุณ
ยังอยู่
ครับอันนี้ก็
พ่ อที่บ้านท่านอยากจะทำนะครับ
ครับ ขอให้ FC ได้ดูได้ชมแล้วก็ถวายของหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 4,000
4,500 ที่ทำราคาดู
ครับก็ตีไป
พร้
4,600ไป
อมแกะสลักชื่อ
ครับ โอ้46ก็ออกแล้วเนาะ
อ๋อ46ออกแล้วก็ ยังเหลือ
เอา 4,000 ดีกว่า 40
4,500ถ้าราคาของ 4,500 ก็9วัดก็945โอ้ มันจะมาอีกบ่เด็กจะเยอะเอานี่แหละเลขรหัสนี่แหละนั่นแหละปู่ให้แล้วล่ะ
ครับเอารหัสนี่แหละเพราะหลวงปู่ให้ตัวนี้เลยแล้ว
หลวงปู่ให้แล้วล่ะอ่ะ
เพราะเราไม่มีการแสดง
ครับ
และไม่มีการ จับแล้วก็ มองดูคือเสี่ยงดวงมาเราคัดเลือกทหารนั่นแหละ ฝาเอ็มเราก็ไม่ได้เปิดดูก่อนก็มาเปิดแครกตรงนี้หมุนไป หลายสิบรอบอยู่
ครับบางทีอาจจะมาขอพิทัศน์ เศษจีวรหลวงปู่นิดนึงอาจจะ9ชิ้นเล็กๆน้อยๆส่งให้ FC
ครับ อันนี้ได้เพราะผมเคยช่วยไปแล้วชุดหนึ่งอันนี้ก็จะให้อีก
เคย เพราะว่าชุดนี้มันชุดไม่มีน้อยแค่ 9คนเอง
ครับ ครับ อันนี้ผม
9ไม่เอาเยอะ
ให้เฉพาะ9ชุด
9ชุดนะครับ
ครับจะให้เฉพาะ9ชุดเพราะผม ก็
เคยให้ชุดใหญ่ไปแล้วครั้งหนึ่ง
มันพูดไม่ออกเวลาผมพูดอย่างนี้มันใหญ่มันจริงหรอกมันจะออก
ครับ ตอนนั้นมานั่งไลฟ์สดเห็นหลวงปู่ตีคองแสดงว่าคองนี่สำคัญอย่างยิ่งเลย
ครับ ถ้านั่งคนเดียว ไม่เชื่อเพราะผมอยู่ด้วย
ครับ
แล้วคุมทรัพย์ถามว่าใครตีค้อง ผมก็หันไปไม่รู้ใครตีค้องหลวงปู่น่าจะตีให้ฟัง วันนั้นก็เจอปาฏิหาริย์เหมือนกันผมนั่งอยู่สองคน หลวงปู่ก็มา อยู่ข้างหลังเหมือนกัน แต่เสียงชัดเจน อันนี้ไม่ได้ฝัน
ครับ
อันนี้ไม่ได้แสดง ได้ยินจริงๆต่อหน้าหลวงปู่ก็จันขนาดนี้ อันนี้ ถ้าจริงใครอยากมาไหว้หลวงปู่ก็บางทีอาจจะเงียบๆก็ลองมานั่งสมาธิดู ตรงนี้สัก5 นาที6 นาทีก็ลองดู ถ้าหลวงปู่ สัมผัสจิตเราสัมผัสหลวงปู่จะให้เห็นปาฏิหาริย์จริงๆแต่บางทีปาฏิหาริย์ผมอาจจะเล่าไม่ได้ก็
ใช่มันรู้ได้เฉพาะตนนะปัจจตัง
มันเป็นส่วนบุคคล แต่ผมเคยทำคลิป อยู่ มีแต่คนถามว่าหลวงปู่ปาฏิหาริย์อะไรยังไงคือมันพูดไม่ได้ครับ
วันนั้นดัง3 ครั้งลงพี่ทัศน์ลองตีดูสิมันดังตรงเนี้ยดังตึ้งเราต้องเปลกนะครับนี่คือโค้งนะครับ
ลองดูเนาะ
ครับดังอย่างนั้นดังยังไงวันนั้นจำได้เนาะ นี่แหละ
อันนี้แบบจับ
ไม่ต้องจับดังวันนั้นไม่ได้จับนะ
อันนี้ไม่ต้องจับคือวันนั้นได้ยินเสียงขนาดนี้เดี๋ยวผมจะตีก็
นี่
ประมาณนี้
แต่3 ครั้ง
2 หรือ3 ครั้งวันนั้น
3 ครั้งที่เลขอีก4
ครับ
ครั้งที่เลขออก 04 40ก็เลยได้คุยในคลิปบอกว่าเอ๊ะราคาโค้งดัง4
ครับ
ครั้งไง โค้งก็กลมๆจะเป็น40ก็ออก40จริงๆนะครับ โอเคงั้นก็ขอบคุณพิทัศน์อีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็สุดท้ายนี้พิทัศน์มีอะไรฝาก FC ไหม
ครับอันนี้ก็ฝาก FC ถ้า เลขตัวนี้เข้า ก็ขอให้มี
บุญกฐิน9 วัด
กฐิน9วัดก็ขอให้ บอกหลวงปู่ว่าขอให้เลขนี้เข้าทั้งสองชุดถ้าชุดไหนชุดหนึ่งก็คือชุดข้างหลังนี้ตัวเดียวกัน ถ้าหลวงปู่ให้กฐิน9วัดเลขนี้ต้องเข้า บอกหลวงปู่อย่างนี้
สาธุ
ครับ อันนี้ก็ขอให้
สาธุสา
สาธุสาธุค่ะ
FC ดูและชมถ้ามีอยากเป็นเจ้าภาพ
ร่วมถวายของ
ของ ร่วมถวายของเป็นเจ้าภาพ ชุดหนึ่งก็ประมาณ 4,500
ที่เช็คแล้ว 4,500พร้อมแกะสลักชื่อจ้ะ
ใช่ไหมพี่ ครับ 4,500 พร้อมแกะสลัก
4,500เป็นของพญานาค
ชื่อคนที่ถวายใช่ไหมพี่
ครับชื่อของเจ้าของเลย
ครับคนที่เจ้าของก็อันนี้ก็
คือเราจะไม่
ติดต่อขุมทรัพย์พญานาคได้เลย
เขียนเราให้แกะสลักชื่อจากร้านเขามาเลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับจะได้สวยงามนะครับ
แล้วผมก็ ร่วม สมทบคือ ของศักดิ์สิทธิ์เล็กๆน้อยๆให้ขุมทรัพย์พญานาคประมาณ9ชุด
9ชุดจากของดีพิทักษ์นะครับอ่ะ
ครับ ครับ นอกนั้นก็ขอสงวนลิขสิทธิ์
ปกติ สาธุขอให้รวยๆเด้อพิทักษ์ค่ะสาธุ
ครับผมสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
FC ที่ดูและชมติดตามขอให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีสุขร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดสมคำปรารถนาเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย มี มหานิยมติดตัวขายของขอให้ร่ำให้รวยลูกค้าเข้าเยอะๆเจริญรุ่งเรืองสาธุอายุยืนเจริญเจียหล่อสุขสบาย
สาธุ